สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะ ไม่รู้อัพอะไรเข้ามาตั้ง 360 กว่าเมกนะครับ แล้วผมก็ค้างอยู่ 20%ตรงนี้นานมากเลย ไม่รู้มันจะทำยังไงต่อนะครับ หรือว่าอัปโหลดไม่สำเร็จก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันจะอัปโหลดเสร็จหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็รอกันต่อไป คือล่าสุดเนี่ยก็เลเวล 189 แล้ว แล้วก็เตรียม 190 อีกประมาณสักกี่วันวะเดี๋ยวก่อนนะ วันหนึ่งได้ประมาณหมื่นพายก็ 20 วันมั้ง ผมว่าสิ้นปีเนี้ยผมได้เลเวล 190 แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะปลดล็อกอะไรอีกป่ะนะ เพราะว่าเขาบอกว่าทุกครั้งที่ปลดล็อกเลเวลมันคือ story mode ใหม่ไง และเลเวลตอนนี้มันคือ 190 ใช่ไหม ดังนั้นถ้า stage สุดท้ายคือ story 20 เนี่ย มันคือเลเวลสุดท้ายจริงๆ เกมนี้จะจบที่เลเวล 200 ครับ มันหมายความว่า Rockman X DiVE จะสูงสุดที่เลเวล 200 แล้วก็หมดแล้วจบแล้ว ไม่มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรกว่านี้อีกแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันจะไปปลดล็อกพิเศษนะครับ เปิดจักรวาลใหม่เป็น rank SS ตัวละครพิเศษระดับ SS หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาติดตามชมกันดูนะ เพราะว่าตอนนี้ตัว S มันก็เก่งกันโกงกันมาเลงกันสุดๆแล้วนะ แต่ว่าตัว SS จะมีอีกหรือเปล่านะครับ เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดกาชาเข้าไปอีก หรือว่าแบบมันจะมีอัปเกรดมันจะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันนะ ยาวๆกันไปนะครับ เกมก็ยังอยู่ในระดับที่อยู่ได้นะครับ มีการเติมเงินในระดับหนึ่งนะที่ผมหาข้อมูลมานะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโป้งป้างแบบสมัยก่อนนะ แบบอัดฉีดกันสุดๆนะครับ ผมก็มีคนเติมพวก season pass รายเดือนนะเนาะบ่อยๆนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นรายได้หลักของทาง Rockman X DiVE นะครับ แต่ว่าตัว season pass ของ Rockman X DiVE อ่ะมันไม่ได้ดูว้าวแบบเกมอื่นเขาหรอกมั้งผมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าเกมอื่นเขาดู season pass น่าว้าวกว่า Rockman X DiVE มัน300กว่าบาทก็จริงแต่ว่าแบบไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อะของก็ไม่ได้แจกแบบหรูหราอลังการหรือของที่น่าอยากได้เท่านั้น มันก็มีข้อดี2อย่างเนอะคือ เป็นข้อดีสำหรับมือใหม่ มือฟรีก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากมากนักนะครับ แล้วก็มือเก่าก็รู้สึกว่าโอเคมันกำลังดีอะไรเงี้ยไม่ได้แพงมากนะครับ300กว่าบาทก็10 ดอลลาร์อะไรเงี้ยเนาะก็แต่ถ้าเกิดซื้อหมดเลยนะ ซื้อทั้ง season pass รายเดือนด้วย ซื้อทั้งไอตัวของ Boost Up ด้วยโบนัสรายวันด้วย Storage อะไรสักอย่างด้วยเต็มไปหมดเนี่ย ผมว่าก็กางเลือดอยู่เหมือนกันนะ เดือนละพันได้ แต่จริงเดือนละพันไม่ได้แพงหรอก ถ้าเกิดว่าเราล็อกรักในเกม Rockman จริงนะ แต่ก็นะนิดนึง ถ้าเราคิดว่าเราเติมเกมมาเดือนละพัน12 เดือน 2 ปี 24 20,000 กว่าบาทเนี่ย เราอาจจะ Rockman 24 ภาคเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำ Rockman ออกทุกภาคแต่เขาไม่ทำไงเขาก็ทำตัว Rockman X DiVE แล้วก็อัปเดตเอาดีกว่า เพราะน่าจะเป็นการตลาดที่อยู่ยาวมากกว่า คนเล่น Rockman ทุกวันมันก็ดูดีเนาะผมก็เล่น Rockman ทุกวันแต่ว่าเอาจริงนะ เล่น Rockman X DiVE เนี่ยทำให้ผมเล่น Rockman ธรรมดามีปัญหา เพราะ movement อะไรยังมันเปลี่ยนนะมันกระจึกกระจักเอ้ยทำไมอันนี้มันเร็วอันนี้มันช้ามันไม่คล่องตัวมันไม่ชินนะครับแล้วกระโดด dash ได้ตามปกติทั่วไปเนี่ย Rockman มันไม่ได้ขนาดนั้นไงมันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันกระโดดไม่ได้อย่างที่ฉันเคยเล่นนะทำไมการโจมตีมันแหม่งๆนะมันไม่ได้แบบรัวๆบุบๆใช้ skill บุบๆๆอะไรเงี้ยครับผมก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับสำหรับการเล่น X DiVE แล้วกลับไปเล่น Rockman ธรรมดาอาจจะรู้สึกว่าเกมมันดู moment ช้าลง แต่ผมว่าเนี่ยแหละ เป็นไอเดียหนึ่งที่ทางค่ายพัฒนาครับเขาจะเอาไปศึกษาว่า อ๋อ Rockman X DiVE เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้นะ มันรู้สึกมี moment หลาย ๆ อย่างที่เกมมันพัฒนาได้นะครับ เขาอาจจะเอาไปเป็นไอเดียในการต่อยอดทำเกมให้มันดีขึ้นก็ได้ใน Rockman ถัดๆไปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Rockman 12 X9 หรืออะไรก็ตามที่เขาอาจจะออกมาเป็นตัวจักรวาลใหม่นะ ผมก็รอคอยจักรวาลใหม่ของ X DiVE สุด ๆ เลยนะครับผมไม่ว่าใช่ X DiVE ที่ต้องบอกว่าจักรวาลใหม่ของ Rockman นะครับ มาเลยเหอะมาตัวใหม่สักทีเถอะ คือมันควรจะมีตัวใหม่มาได้แล้ว เพราะว่ามันวน loop มากับของเดิมๆมา 6-7 ซีรีส์แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมา 10 กว่าปีแล้วอ่ะ มันควรจะมีจักรวาลใหม่มาที่แบบอย่าง crossover ตอนนั้นก็ว้าวกันวือหวากันแป๊บหนึ่งนะแบบ เฮ้ย น่าสนใจ crossover แต่สุดท้ายก็จบแค่นั้นนะครับ Dash 3ก็พังไปนะครับผมก็ลุ้นกันมาลุ้นกันดีกว่าว่า ถ้าเกมไปดีแล้วเขาผลิตจริง ๆ เนี่ย เกมมันจะมาแบบไหน ผมอยากได้ Open World มาก ๆ เลย ผมบอกเลย Rockman Open World แบบ Rockman Dash อะผมชอบมาก ๆ แต่ว่ามันต้องมีอะไรให้ทำมาก ๆ หน่อยนะ แบบเกมมันต้องมีแบบตัดไปตัดมานะผมเห็นโซนิกเขาทำได้นะ ผมชอบโซนิกมากเลยคือเขาทำ Open World มา แล้วเขาก็มีการตัดฉากไปเป็นเกมแบบปกติคือแบบ side scroll ด้วยนะครับผม ซึ่งผมว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ Rockman ขาดครับ ทีม creator creative ที่ดึงศักยภาพ Rockman ให้เต็มที่กว่านี้ Rockman มีศักยภาพในการทำเกมได้หลายอย่างเลยนะ Rockman ที่มีการ shooting การอะไรพวกนี้มันได้หลายอย่างแต่ดึงศักยภาพมาอีก ดึงอีก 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 ให้เกมมันเข้าถึงทุกคนได้ มีเสน่ห์แล้วก็แปลกใหม่นะครับ จะเปิดจักรวาลใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมดูโปเกมอนสิยังทำได้เลยใช่ไหมโอเค ครบสักทีนะครับผมโม้ไปตั้ง5 นาทีเนี่ย มีอัพอะไรบ้างเนี่ย อาวุธใหม่ครับผม Ultimate Blast นะครับผมเป็นปืนของ X DiVE นั่นเองนะครับ ไหนดูซิมีอะไรใหม่มาบ้าง อันนี้กดรับไปก่อนนะ เออตะกี้ลืมดูว่ามีเลเวล10มาไหม ไม่มีนะครับผม โอเค ไปดูกันไปดูประกาศดีกว่าครับ ประกาศมีอะไรมาใหม่ครับ นี่อีเวนต์อัปเดตนะครับผม X DiVE Maximum Race นะครับ แข่งวิ่งอีกแล้วนะครับ Guild บอส ตัวเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะเป็น Guild บอส นะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปกดดูครับ แล้วก็ Stage Competition Master เล่น 12 13 14 10 โอ้โห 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 12ถึง16 ครับ เล่นต่อเนื่องยาวๆกันไปฮะ เหนื่อยอีกแล้วนะครับผม เพื่อรับของกันนะครับ ก็นั่งเล่นกันไปฮะ มีเวลาก็เล่นกันไปเนาะรัด resource นะครับ แลกของนะครับผม อัปเดต adjustment นิดนึงนะครับผม Bug fix นะครับ เล็กอาวุธมาใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวละครกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่า อุ๊ยมีการ์ดใหม่เหรอ การ์ดไอโก้มาแล้วเหรอเอ๊ะผมได้ยังวะ น่าจะยังไม่มีนะตัวนี้ ใช่ไหม ยังไม่มีแหละ ส่วนการ์ด co-op ใหม่นะครับผมการ์ดลิโก้นะครับผมก็ เรามีลิโก้หรือไอโก้อะ ลืมแล้วเนี่ย ผมมีไอโก้เดี๋ยวบอกนะผมมีไอโก้ผมไม่มีลิโก้เนี่ยผมไม่ต้องมานั่งหาเก็บอย่างเนี้ย ลิโก้วาเลนไทน์เนี่ยมีไอโก้ตัวเดียวจริงด้วย นะครับโอเคเขาก็ได้การ์ดไอโก้มาใช้แน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อการ์ดไอโก้กันนะครับเป็น list รายการถัดไปนะแต่ว่ายังไม่เต็มเลยผมเก็บตัวของ point ไม่ทันจริงๆนะมันเยอะมากจริงๆอ่ะมันมาไม่ทันอ่ะมันเยอะเยอะเยอะนะครับอันนี้ก็ อุปกรณ์สถานที่เผาของอีกแล้วครับผมก็ไปเผากันเยอะนะครับไม่มีอะไรถ้ามีของเยอะตรงนี้ก็ไปเผากันนะครับผมว่าก็ดีนะมันเป็นที่ที่แบบ เราไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะขายไปก็ได้ตังค์เศษตังค์ก็เอามาขายที่นี่ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งที่สำหรับผมชอบอยู่นะครับผมสำหรับการแบบเอาของไปเผาแต่ว่า หลังๆผมก็เผาบ่อยแล้วมันมาบ่อยอะ่ะพอมันมาบ่อยเราก็เผาบ่อยเนาะ วันนี้เยอะเลยฮะ ไม่ถึง โอเค นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเอาสัก900พอแล้วก็อันนี้เอาสัก600 7,500ได้พอไหวอยู่โอเคครับอันอื่นไม่น่ามีอะไรฮะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมดีกว่านะครับผม กิจกรรมมีความเร็วขีดสุดนะครับอันนี้อันใหม่นะครับ ก็ อันนี้เล่นไปแล้วนะไม่มีอะไรเล่นแล้วเนาะ อันนี้ผมเลเวล190อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามัน point มันเหลือเยอะไม่ได้อัพของใหม่มาเลย ความเร็วขีดสุดเหรอแจกอะไรดีวะ อ๋อ50,000 point โอเคครับ แล้วก็โบนัสไม่มีนะครับผมก็เล่นแบบล้วนๆนะครับผมแล้วก็มีตัวของ Guild บอสนะครับให้ไปตีกัน เปิดแล้วนะครับผมอันนี้โหทุกคนลุมไปตีกันแล้วเหรอเร็วจัง6วินาทีจะได้ฟื้นฟูอัตโนมัติส่วนอันนี้ 10% เฉพาะภูมิซิกมานะครับผม เราใช้อะไรดีล่ะ เราใช้ตัวละคร ถอดสมองเล่นแล้วกันครับ คือผมว่าไอโก้ไอไม่ไอโก้สิไอล่าโทเนลอ่ะมันเป็นตัวละครถอดสมองเล่นที่สุดเจ๋งตัวหนึ่งเลยนะคือไม่ต้องใช้สมองอะไรมากมายเลยแค่เราวิ่งเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้มันยิงยิงไปเรื่อยๆครับแล้วก็ heal ไปเรื่อยๆฮะ ทำ damage ไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรครับส่วนดาบเพลิงเนี่ยกระโดดฟันก็ไม่ดีเท่า เพลิงเสาเพลิงนะ อันนี้ผมว่าเจ๋งมากๆ ก็ เราก็ปล่อยยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีแค่นี้แหละฮะ ไม่รู้จะรอดป่ะนะผมก็ลองทดสอบดูนะครับว่าผมจะยืนเฉยๆรอดไหม อยู่ได้นะเนี่ยจริงนะเนี่ยนี่ล้านหนึ่งแล้วเนี่ย สบายเลยครับสบายสุดๆแบบคือแบบ เหมือนแบบเล่นเกมชิลอะเล่นเกมชิลๆเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้เลยเลยเนี่ยแล้วก็ได้ buff เรื่อยๆด้วยครับผมว่าเนี่ยแหละครับ ไอล่าโทเนลคือตัวละครสุดโกงในตำนานตัวหนึ่งฮะคือไม่ต้องทำอะไรเลยครับเขาเรียกว่าโม้อย่างเดียว ยืนโม้อย่างเดียวครับ แล้วก็เลือดไม่ลดด้วยนะคือผมไม่หลบด้วยนะเนี่ยครับผมพิสูจน์ท้าพิสูจน์ให้ดูว่า โลกนี้มันไม่ยุติธรรม <laughs> สำหรับตัวละครนะครับผม rank S นะครับโกงขนาดนี้อาจจะมีเบี้ยวเบี้ยวไปบ้างนิดหน่อยแต่ก็เนี่ยฮะ อยู่เฉยๆได้ครับถ้าเล่นดีๆอาจจะได้10 ล้านเลยป่ะเนี่ย อันนี้ถ้าเรายิงเอาอาวุธที่แบบยิงเกราะแตกนะผมว่าจะโหดกว่านี้อีกนะ คือมันยิง auto แล้วมันก็โดน damage เรื่อยๆไงเนี่ยฮะ นี่เลือดเต็มตลอดครับเลือดเต็มตลอดคือคุณทำอะไรกันเกมนี้ นะครับ คุณจะให้คนที่แบบว่ายืนเฉยๆทำ damage อย่างนี้ไม่ได้นะครับวูฟซิกมา มันจะดูแบบ เหย่เกินไปนะครับผมนี่ฮะแต่ก็เหย่จริงอะนะครับเนี่ยฮะยิงไปฮะ อ้าวผิดทางเดี๋ยวเจอไอ้สับสนนิดนึง แต่ก็เท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรฮะผมว่าน่าจะสักประมาณ7 ล้านมั้ง โหแล้วเดี๋ยวผมเล่นไอ้ตัวนั้นผมจะทำได้เท่าไหร่วะเนี่ยเจอไอล่าโทเนล perfect score ขนาดนี้ผมว่าไร้เทียมทานเกินไปแล้ว นะครับเนี่ยเก่งเก่งขนาดแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาอธิบายความเก่งดีอะคือมันเรียกว่าโกงดีกว่าไหมอย่าเรียกว่าเก่งเลยเดี๋ยวเรียกว่าโกงดีกว่าครับ เนี่ยฮะสบายครับสบาย5 ล้านกว่าๆนะครับ เรียกว่าไร้เทียมทานไปเลย หมดเวลาแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ฮะ ด่านง่ายครับเรียกว่าง่ายสุดๆเลยก็ได้ฮะ คือมันไม่มีอะไรยากเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนอกจากแบบขยับตัวนิดเดียวครับ ได้5.5 ล้านครับผมนี่เอากับมันสิ ง่ายขนาดนี้นะครับ จะว่าไปเนื้อเรื่องมันออกมาใหม่ไหมนะ ไม่น่ามีหรอก คือตีทีเราได้5 ล้านอะ โหดจะจัด แล้วเป้าหมายแค่10 ล้านเองนะ ก็แจกของกันไปเนี่ย โอ้6 ล้านด้วยเนี่ย <laughs> จริงๆเกือบได้แล้วในครั้งเดียวครับ ก็เรียกว่าครั้งเดียวอันดับกิวขึ้น50เลยนะ น่าจะง่ายกับทุกคนไหมวะเนี่ยฮะก็ได้5 ล้านเนี่ยโอเคครับ ต่อไปก็ไปกิจกรรมที่เขาเรียกอะไรนะ วิจัย item ไม่ใช่ item อันไหนนะอันนี้ไม่ใช่กดผิด อ้าวไม่มีกิจกรรมบอกฮะมันน่าจะเป็นกิจกรรมเก่าอะนะครับ บอก Guild บอส ย้อนกลับย้อนเก่ามั้ง ใช่ไหมมีเวลาแค่7 วันเองด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวละครแบบบูฟซิกมาเก่าที่ไม่ได้เก่งอะไร นะครับโอเคไปเล่นตัวของ กาชาอีกแล้วเนี่ยโอ้ผมไม่อยากกาชาเลยผมใช้กาชาไปหลายพันเม็ดเลยอะแล้วผมก็อกหักมาครับผมแต่มันการันตีอาวุธ S เลยนะแหม ย้วยเรากดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ผมจะกดแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวแล้วมันจะได้อะไรมาดูกันครับ เอาละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับก็แน่ละไม่ต้องเป็นงั้นอยู่แล้วมะ โหอันสุดท้ายเลยข้ามไปเลยดีกว่า ไม่ได้ครับผมเกลือจ้า เนี่ยแล้วมันก็หลอกเรามา 1,000 เม็ดนะครับผมไม่ได้ของใหม่เลย นะครับ Ultimate Bomb นะครับผมน่าจะเก่งมาก ปืนนี้นะครับผมเป็นเลเซอร์มั้งเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรครับก็ตามนี้แหละ ไม่เอาแล้ว โอเค น่าใช้ดวงหมดแล้วล่ะผมต่อไปไปเล่น X DiVE แข่งขันความเร็วขีดสุดดีกว่า ก็เล่นไอร่าโทเนลอีกแล้วครับผมเป็นน้องนางเอกตอนนี้นะครับ นางเอกยอดฮิตของเรานะเพราะว่าความแข็งแกร่งของเขานี่คือระดับไร้เทียมทานทุกๆสิ่งอย่างเลยนะ มา เล่นความเร็วสูงสุดใช่ไหมงั้นแสดงว่าต้องไปให้เร็วใช่ไหมปึ๊บ มีอะไรให้ไปบ้าง คือมันมีทางที่แบบ ไม่คิดอะไรมากก็ออกเดี๋ยวก่อนนะทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ออกขวาไปยาวๆครับ มันน่าจะมีทางไปต่อโอ้ยลงลึกขนาดนี้เลยเหรอ มันมีอะไรอีกเนาะตอนนี้ จบยัง แข่งขันความเร็วขีดสุดคือมันจะเร็วได้ขนาดไหนกัน เฮ้ยล่วง อยากรู้ว่าจะไปถึงไหนครับ อ๋องั้นก็ต้องรอดีเลย์ตรงนี้นิดนึงนะ โอ้ยล่วงอีกแล้วอ้าวเฮ้ยไปต่อได้อีก อ๋อห้ามล่วงนะตรงนี้ต้องไปทางขวาโอเค ผมว่าก็แข่ง point สะสมไปเรื่อยๆแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ตัวละ 6% ละมั้ง แต่อยากรู้ว่า point มันได้เท่าไหร่นะตอนนี้นาทีกว่าๆเนี่ย เพราะถ้าเอาจริงถ้าเล่น speedrun จริงๆก็คงต้องใช้เซโร่นะครับแล้วก็ตัวเร็วทั้งหลายนะครับเพื่อให้มันเร็วที่สุด จบแล้วนะครับผมไม่มีอะไรครับคือด่านมัน วิ่งให้เร็วที่สุดไปทางขวาให้ไกลที่สุดแล้วก็ จะมีช่วงลงข้างล่างนะแล้วก็ไต่ขึ้นข้างบนนะครับอย่าล่วงมาข้างล่างก็พอ1 นาที 45 วิครับได้เท่าไหร่วะ ได้แต้มไม่เยอะหรอกผมว่าน่าจะพวกเทพๆน่าจะได้สัก1 นาที 20หรือนาที 10 วิด้วยซ้ำ เนี่ยฮะได้ลำดับ130ครับ โอเคได้ของมาตามนี้ มีการ์ดอะไรอ๋อการ์ด9พุ่ง โอเคครับก็มาสะสมถึง 50,000 point กันนะจริงๆก็ถึง 38,000 ก็พอแล้วนะไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะจบแบบนี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า แข่งขันความเร็วสุดขีดอันดับ7นะครับครั้งที่7นั่นเอง แข่งขันความเร็วสุดขีด7นะครับโอเค น่าจะประมาณนี้ครับหมดแล้วนะครับผมหมดสิ้นแล้วนะครับไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้คือหมดสิ้น ของก็จะหมดอะไรก็หมดนะครับก็ สะสมกันใหม่นะครับผมไม่เป็นไร สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเล่นอะไรต่อนะครับติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันนะครับ กดให้อัพก่อน ให้มัน point มันลดลงก่อนเวลาจะได้เดินโอเค นะครับ เรียบร้อย แล้วเจอกันจ้า